กิจกรรม Ley Line Overflow เงินคูณสองใบอัพตัวละครคูณสอง มาทันเวลาพอดีที่ผมจะเตรียมของไว้อัพตัวละครเลย เจ็ด วันนี้อย่าพลาดแม้แต่วันเดียวไปลงกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม GenshinImpact นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงกิจกรรมสุดท้ายของ patch สี่จุดศูนย์ กันครับ กับนี่เลย Ley Line Overflow ครับ ก่อนที่เราจะไปทำการใครที่จะเติมเงินเกม GenshinImpact อย่าลืมนึกถึงร้าน RICHMAN SHOP นะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับผมก็เช่นเดิมเลยทุกคน Ley Line Overflow ก็คือใบอัพตัวละครแล้วก็เงินนะครับ คูณ สอง สาม ครั้งต่อวัน เพื่อนๆเนี่ยจะลง Ley Line ของเมืองไหนก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นฟอนเทนซูเมรุอินาซุมะลีเย่มอนสเตดไปได้เลยครับ โดยให้เพื่อนๆนะครับเดินมาที่ Ley Line ปกติแบบนี้เลยไอ้เจ้าก้อนกลมๆเหลืองๆแบบนี้ครับ ลงตี monster ปกติเลยครับ หลังจากกำจัด monster เรียบร้อยแล้วนะครับผมเวลาเราจะกดรับของรางวัลนะครับผมก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ครับ ให้เราเนี่ยใช้ตัวของ Original Resin นะครับ ตัวนี้จะได้คูณสอง Condensed Resin จะไม่ได้คูณนะครับ นั่นหมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเก็บ Original Resin อย่างน้อย หกสิบ ต่อวันมาลงให้ครบ สาม ครั้งนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามากดรับกันได้เลยครับ ก็จะทำแบบนี้วนไปครับ สาม รอบครับผม รอบที่ หนึ่ง เรียบร้อย รอบที่ สอง ครับผม แล้วก็รอบที่ สาม ครับ ซึ่งหลังจากที่ครบ สาม รอบแล้วเพื่อนๆเช็คดูที่หน้าตัวของกิจกรรมได้เลยครับ ก็จะขึ้นว่าหมดแล้วแบบนี้นะครับผม ซึ่งผมแนะนำทุกคนเลยนะครับผมหากใครเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยเงินเราก็มีเยอะใบอัพก็มีเยอะ ผมแนะนำว่ายังไงก็ตาม หกสิบ ต่อวันตรงนี้ให้ลงกันไว้นะครับผม สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะมีการได้ใช้เงินหรือใบอัพแน่นอนครับ อย่าพลาดกันเลยนะครับ เจ็ด วันไม่สามารถดองได้ก็อย่าลืมมาทำกันด้วยนะครับ ก่อนจากการขอขอบคุณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบเก้า Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้ผมแล้วก็น้องเฟมิเนตก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.